เอาความปังมาฝากจ้า วันนี้ถูกหวยอีกแล้ว เงินเข้าแบบปังๆ เกือบทุกวัน
รีวิวถูกหวยเยอะมากๆเลยนะคะ จะมีเคล็ดลับอยู่ข้อหนึ่งค่ะ ที่ลูกค้าถามพินบ่อยมากๆเลยนะคะ คุณพินเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์กี่ใบที่ปังที่สุด เอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ใบอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอเป็น 9 ใบค่ะ เลข 9 เป็นเลขของดาวพระเกตเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเวลานำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เงินหันเข้ามาแบบนี้นะคะ ถ้ายึดจากโลโก้ของกระเป๋าสตางค์เหมือนเงินเข้าบ้านค่ะ ที่พินบอกว่าเงินแบงก์อะไรก็ได้ นั่นเพราะว่าเงินเขาจะต้องอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์นะคะ บางคนสะดวกเป็นแบงค์ 1,000 ได้ บางคนเป็นแบงค์ 100 ได้ บางคนหลายๆแบงค์รวมกันเป็น 9 ใบได้เลยนะคะ ที่พินไม่กำหนดเพราะว่าแต่ละคนสะดวกไม่เหมือนกันค่ะ พินจะให้เก็บเงินใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ทั้งหมด 3 วันนะคะ ซึ่งเป็นธนบัตรใบอะไรก็ได้ พี่ไม่รีบร้อนใช้เขาออกไปนะคะ ให้เขาเป็นเงินเย็น 9 ใบนะคะ เก็บไว้ 3 วันค่ะ อย่าลืมนะคะใช้เคล็ดลับความปังที่พินจัดส่งให้ด้วยนะคะ จะได้เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของความปังเหมือนกับทุกท่านที่กลับมารีวิวพินนะคะ วันนี้ลูกค้ารีวิวในเรื่องของโชคลาภกันเยอะมากๆ ดีใจดีใจด้วยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ช่วงนี้ยังมีส่วนลดอยู่นะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ